และการพ้นจากทุกข์นี้ก็อย่างที่โยมมณิสาว่าเมื่อคืนก็ไม่จำเป็นจะต้องไป บวชเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีอยู่กับบ้านก็ได้แต่ถ้าเรามีความปรารถนาพิเศษในการที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในการที่แชร์ให้คนอื่นให้เชื่อถือเราก็ใช้รูปแบบก็ได้เข้ามาบวชเป็นพระเป็นชีโกนผมรักษาศีลขึ้นมาเพื่อที่จะ สร้างรูปแบบให้เกิดเครดิตขึ้นมา ระหว่างพระพูดกับโยมพูดเนี่ยเครดิตมันต่างกันใช่ไหม แม่ชีพูดกับชาวบ้านพูดธรรมดาเนี่ยเครดิตมันต่างกันคนเชื่อถือก็ต่างกันและความจริงใจก็ต่างกัน นี่คือรูปแบบจำเป็นอย่างนั้นเท่านั้นเอง อย่างพระองค์โพเทียนเข้ามาบวชให้ท่านไม่ได้บวชเพื่อมาปฏิบัติธรรมนะ เพราะในช่วงที่ท่านบรรลุธรรมเป็นคฤหัสถ์เนี่ยท่านใช้เวลาถึง2 ปีสอนคน แต่สอนแบบคฤหัสถ์เนี่ยต้องพกกระเป๋าตัวเอง ต้องเลี้ยงเขาเวลาเขามาปฏิบัตินะจะมาลงทะเบียนเหมือนอเมริกาเขาทำไม่ได้ในสมัยนั้นเป็นระบบที่ธรรมะเป็นของที่ให้กัน ฟรีเพราะเป็นของสูง หลวงพ่อเทียนเนี่ยก็มีทรัพย์สมบัติที่ก็เอาไปควักไปจ่ายแต่ละวันคนมาปฏิบัติกันเยอะท่านก็เลี้ยงดูปูเสื่อหมดถึงเขาจะช่วยมาบ้างเขาช่วยมา100 200ท่านออกเป็นพัน 2,000มันก็ไม่ไหวดิโอ้ทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ทั้งว่าถ้างั้นแล้วบวชดีกว่า บวชแล้วเพื่ออะไร เพื่อจะได้บิณฑบาตเลี้ยงโยมเวลาโยมมาปฏิบัติใช่ไหม ทีนี้เวลาเราทำงานต่อสาธารณะระหว่างพระกับโยมเนี่ยพระก็จะ ได้รับศรัทธามากกว่าคนจะบริจาคคนจะช่วยเหลืออะไรก็ได้มากกว่า แต่ถ้าโยมไปทำเนี่ยเขาก็ไม่ให้มากถ้ามากเลยเขาว่าเราทำธุรกิจ ใช่ไหมอันนี้มันต่างกันตรงนั้น ที่แต่พระท่านไม่ได้คิดในแง่ธุรกิจพระเรามีวัฒนธรรมคอยดูแลอยู่ทำบุญกับพระทำบุญกับพระปฏิบัติได้บุญโยมก็เกิดศรัทธาท่านก็อาศัยตัวนี้ บวชมาวันนั้นก็สอนกรรมฐานวันนั้นเลยหลวงพ่อเทียนตามประวัติของท่าน แต่บวชทั่วไปที่ยังไม่ได้เข้าถึงธรรมซะก่อนบวชมา10 ปี 20 ปีบางทีสอนกรรมฐานยังไม่ได้เลย เนี่ยจุดประสงค์การบวชมันต่างกันนะ เอาละทีนี้ สิ่งที่จะมาลำดับมาเนี่ยตั้งแต่รูปนามรูปธรรมนามธรรมรูปโลกนามโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา พอจะนึกถึงภาพไหม ว่ามันเป็นไปได้ นึกถึงภาพนะ เพราะฉะนั้นจะเสียเวลาเป็นหลงไปสนุกกับเรื่องภายนอกอีก ไม่คุ้มกันเสียเวลา ความจริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ที่มันยากเพราะศรัทธาเราไม่เต็มร้อย แล้วก็การชี้นำเนี่ย มันยังวกไปเวียนมาอยู่ไม่เจาะประเด็น เพราะฉะนั้นเวลาพระขึ้นมาพูดธรรมะดาวกประเด็นออกไปข้างนอกเอามาเห็นแล้วเสียเวลาคนพูดก็เสียเวลาคนฟังก็เสียเวลา เพราะเวลาเราไม่สั้นใช่ไหม เรามานั่งทำมีแค่6 วัน 7 วันออกจากนี้ไปเราไปที่ไหนไม่รู้จะมีเวลามานึกถึงเรื่องนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่ชัดเจนภายใน7 วันเนี่ย มันก็จะสูญเปล่า ดังนั้นต้องตอกย้ำต้องทบทวนเรื่องนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นแต่ถ้าหากว่าเป็นทั่วไปก็จะเอาเปลี่ยนไปวันนี้เรื่องนี้วันนี้เรื่องนี้แต่มันนอกประเด็นนั้นถึงแม้เป็นธรรมะคำสั่งสอนก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่ใบไม้ในกำมือ มันเป็นใบไม้ในป่า นะใบไม้ในป่านี่มันจะเอาหยิบอะไรมันก็เป็นใบไม้แต่ใบไม้ในกำมือนี่มันเป็นยาท่านบอกว่า เราไปหายาในป่าเอามาเคยอยู่บ้านนอกเนี่ยเวลาไม่สบายอะไรขึ้นมาก็ไปหา เพราะนั้นป่าทั้งป่าเนี่ยเราไปเก็บมาไม่กี่ใบ เพราะใบไม้ในกำมือของเรานั้นมันเป็นยาเป็นสมุนไพร ธรรมะของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์เหมือนกับใบไม้ในป่าแต่ประเด็นเราพูดถึงสติเพียงตัวเดียวตัวนี้เป็นยา เราก็จะตอกย้ำเรื่องนี้ บางคนก็บอกหลวงพ่อทำมากรรมฐานมาทั้ง40กองทำไมเอาเรื่องสติมาพูดแต่เรื่องเดียวใช่40กองก็จริงแต่ตัวนี้มันเป็นยา ต้องเอามาก่อน นะ ดังนั้น เอาเรื่องนี้ไปทบทวนนะว่า วิธีการของพ่อเทียนนั้นเน้น เบื้องต้นให้แจ่มแจ้งชัดเจนก่อนว่ารูปนามที่เราเข้าใจเนี่ย เรา เข้าใจว่าอย่างไร รูปที่มันเป็น ดุนเป็นแท่งเป็นตัวเราตัวเขา ถ้าเราคิดว่ารูปของเรารูป เวทนาสัญญาสังขารเป็นของเราตรงนี้เป็นสมมุติคือหมายความว่าเป็นเปลือกของมันเพราะเราต้องใช้จินตนาการใช้ความคิดเราถึงนึกภาพแบบนี้ออก แต่พอเรามาดูในรูปของแง่ของวิปัสสนาคือดูสภาวะนั้นก็คือดูอาการของมัน พอนึกถึงอาการเนี่ยมันจะมีภาพในหัวไหม ไม่มีแต่สัมผัสลงไปได้เลยตัวนี้มันหนักหรือมันเบานั่งตัวนี้ มันสบายหรือไม่สบายนี่คือตัวสภาวะ โดยไม่จำเป็นต้องคิดเลยใช่ไหมตรงนี้คือเอาตัวนี้เป็นอารมณ์ ดังนั้นวิปัสสนาถึงเอาตัวสภาวะเอาตัวปรมัตถ์เป็นอารมณ์ แต่ตัวสมถะนั้นเอารูป เป็นอารมณ์เป็นนิมิต ให้จิตไปเกาะเกี่ยวอยู่นั้นให้มันสงบ นะ แต่ในส่วนสภาวะหรือปรมัตถ์เป็นอาการคือเปลี่ยนไปเป็นมาตลอดเวลารูปมันไม่ได้เปลี่ยน มันเกิดมาร้อยวันพันปีก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละแต่อาการตั้งแต่เราอย่าว่าแต่เราเมื่อวานนะแต่นาทีเมื่อกี้กับนาทีนี้ก็ต่างกันแล้ว แต่เราเกิดมาตั้งแต่อายุมาถึงป่านนี้มันยังไม่ต่างเราก็เห็นกันแค่นี้แต่อาการที่มันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นท่านจึงเอาอาการเป็นตัวนิมิตของตามการทำรู้เพราะอะไรเพราะอาการนั้นเป็น ความ จริงที่เป็นปรมัตถ์ อาการที่เรายังใช้มันไม่ได้ควบคุมมันไม่ได้เรียกว่าอาการของไตรลักษณ์ มันเป็นอนัตตา แต่เมื่อเราสร้างตัวสภาวะรู้ขึ้นมากขึ้นขึ้นเราจัดการมันได้ควบคุมมันได้แก้ไขมันได้ตรงนี้เรียกว่าไตรอะไรที่มาพูดมาวันก่อน ไตรสิกขาคือเริ่มมีศีล สมาธิปัญญาและศีลตัวนั้นในภาคปฏิบัติอาตมาหมายถึงอะไร หมายถึงสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นแต่ละวันที่ฟังมาเนี่ยกรุณาได้ทบทวนเทียบเคียงไม่ว่าฟังวันนี้แล้วก็ลืมเมื่อวานฟังเมื่อวานแล้วก็ลืมไปเรื่อยๆมันก็ไม่ต่อเนื่องเนี่ยเหมือนเรียนบทเรียนน่ะ เรียนได้หน้าลืมหลังอย่างนี้มันก็ไปยากใช่ไหม แต่ช่วงที่เราทำทั้งวันนี้คือการทำการบ้าน ที่ อาตมาเป็นครูจะมาให้การบ้านช่วงเช้าช่วงเย็น โยมก็ไปทำทั้งวัน พอตอนนั้นมาก็มาทีนี้ต้องตรวจด้วยตัวเองนะมาก็ไม่ได้รู้ว่าใครทำถูกทำผิดนะ แต่ถ้าใครทำถูกมันจะรู้สึกโล่งเบาสบาย เกิดเห็นอะไรลึกซึ้งอย่างที่โยมเรียกว่าเมื่อวานนะไอ้ความรู้สึกอย่างนี้เคยมีมาก่อนไหม ก็ไม่เคยนี่เขาว่าเราทำการบ้านของเรามันถูกเราสัมผัสด้วยตัวเองเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้ามันไม่ถูกมันก็จะเลื่อยเปื่อยไปก่อนนั่นแหละ ทบทวนใหม่ บางทีมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่มันยังไม่ถูกมันถูกน้อยไปนะ มันถูกน้อยไปบอกครูบอกเนี่ยทำตั้งแต่ กระบวนการที่1 ถึง 10เนี่ยโอ้ไปถึง9ในคำตอบมาผิดตัวเดียวคุณไปทำใหม่ก็อีกนิดเดียวนะ แทนที่จะได้ให้ 100% ก็ได้ 90% อย่างนี้เป็นต้นมันยังไม่ถูกทั้งหมดไปทำในวิธีการธรรมะเนี่ยคำว่า ต้องถูกทั้งหมดนะถึงจะให้นะแต่ว่าถูกนิดถูกหน่อยว่า คะแนนเต็ม100ได้90อย่างนี้ก็ยังไม่ใช่แต่ธรรมะต้องร้อยต้องร้อย ร้อยก็คือร้อยนั่นนะสมบูรณ์นะ ดังนั้นไปสังเกตไปศึกษาเรื่องนี้อย่าไปเห็นอย่าไปมองข้ามอาการเล็กๆน้อยๆที่เรามีอยู่เนี่ย อาการเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงมีอยู่เนี่ยบางคนที่ หัวไวหน่อยก็จะสรุปไว อ๋อเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปจดจำอะไรมากผมรู้แล้วเนี่ย แต่พอไปมีอะไรกระทบปั๊บ ไปกับเรื่องนั้นเลยอ้าวรู้แล้วทำไมเป็นอย่างนั้น มันลืมครับ อ้าวทำไมลืมอ่ะ เพราะฉะนั้นในแง่ของปรมัตถ์ของสัจธรรมไม่มีใครว่าเก่งหรือไม่เก่งปัญญามากปัญญาไม่มีมีแต่เพราะว่าคนนั้นมีความ เข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนในสิ่งนั้น ในทางโลกปัญญาทางโลกเนี่ยวัดกันที่ความเก่งไม่เก่งมีสูงมีต่ำมี ฉลาดไม่ฉลาดใช่ไหมแต่ในแง่ของสัจธรรมเสมอเหมือนกันหมดโลกุตตรปัญญาอยู่ที่ว่า ใครมีคุณสมบัติ5ประการเนี่ย จำได้ไหมโยมก็5ประการที่มายกมาเมื่อวานคุณสมบัติสำคัญของผู้ปฏิบัติ โยมเล็กจำได้ไหม ได้หน้าลืมหลังอยู่แล้วเนี่ย หนึ่งต้องมีศรัทธาที่จะทำ มีศรัทธาที่จะทำ ศรัทธาเล็กๆน้อยไม่ต้องศรัทธามากๆที่จะทำ สอง เมื่อมีศรัทธาที่จะทำ ห้าประการนิยมปฏิจุดไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ยก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีเอามาพูดทุกครั้งจุดทุกครั้งแต่จำไม่ได้สักทีแต่ก็ไม่ต้องจำใช้ให้เป็นก็เลยกัน หนึ่งต้องมีศรัทธาสองเมื่อมีศรัทธามีความเข้าใจแล้วสองต้องลงมือทำไอ้การลงมือทำนี่เรียกว่าอะไร ความเพียร
ความเพียร
วิริยะ
วิริยะ
เมื่อลงมือทำแล้วต้องทำด้วยอะไร ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาห้าประการศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี่คือคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของนักปฏิบัติ จะต้องสำรวจตรวจสอบทบทวนอยู่เสมอเอ๊ะเรามาทำแล้วเรามีศรัทธาแค่ไหน เอ๊ะเรามีศรัทธาแล้วเราลงมือทำเนี่ยทำได้เข้าใจ ทำได้อดทนแค่ไหนทำได้ยืนหยัดยืนยันถ้าได้อดทนมีความ สามทำไปแล้วเราเกิดความเข้าใจ ด้วยสติสมาธิปัญญามากน้อยแค่ไหนเนี่ยทบทวนอยู่เสมอจากห้าย่อยเหลือสามหนึ่ง เชื่อมั่นสองลงมือทำสามความเข้าใจ จากห้ามันจำยากเหลือสามพอ หนึ่ง เชื่อมั่นในการทำ เชื่อมั่น สอง วิริยะ ก็คือ ในวิริยะนี่ก็จะพ่วงความอดทนความขยันหมั่นเพียรความวิริยะอุตสาหะความเอาใจใส่ ไม่ท้อไม่ถอยไม่ทิ้ง แล้วก็เรียกว่าไม่รู้ไม่เลิกเขาเรียกว่าภาษาเราปัจจุบันเขาเรียกว่าอะไรนะ กัดไม่ปล่อย <laughs> จับไม่วางนั่นเนี่ยภาษาใช่ไหมเคยได้ยินนะ จับไม่ปล่อยนะกัดเกาะติดภาษาเขาเรียกว่าเกาะติดตลอด แล้วก็สามความเข้าใจ ของเราเนี่ยที่เข้าใจที่เราทำที่ลำดับมาเนี่ยเข้าใจไหมว่าเราดูรูปดูอย่างไร ดูนามดูอย่างไร นะรูปธรรมเป็นแบบไหนนามธรรมเป็นแบบไหน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี่แหละ แล้วไตรลักษณ์ที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันทำงานอย่างไร เข้าไปอินไซต์เข้าไปดูอาการการทำงานตรงนี้ได้ตลอดเวลา แล้วจิตของเราเมื่อเข้าไปดูสิ่งนี้มันก็ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นดูบ่อยๆ เอามาเปรียบเสมือนกับ สมัยก่อนเราอยู่วัดนอก จะแกงทีต้องมานั่งโขลกน้ำพริกใช่ไหม หาเครื่องแกงนั้นใส่นี่ใส่มานั่งโขลกโขลกโขลก ถ้ายิ่งโขลกนานเท่าไหร่นี่แกงยิ่งอร่อย เพราะอะไร โยมแดงเป็นเชฟเนี่ยรู้จักนี่ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นั่งโขลกให้เสียเวลาอะไรใช่ไหม ทำไง กดจืดเนี่ย <laughs> แล้วที่ปั่นยิ่งนานยิ่งละเอียดใช่ไหมยิ่งปั่น สั้นก็ เหมือนกันการ ทำบ่อยๆยิ่งทำบ่อยๆยิ่งละเอียด ยิ่งละเอียดยิ่งเข้าใจลึก แต่ทำเล็กๆน้อยๆทำไม่ตั้งใจหรือตำก็เหมือนกันบางคนตำนานเหมือนกันแต่ว่าน้ำพริกไม่ละเอียดสักที เพราะอะไร เพราะตำไม่เป็น นะแต่บางคนตำไม่นานนะละเอียดแล้วเพราะรู้จัก ทำ อาการอันเดียวกัน ฉะนั้นวิธีการเวลาหลวงพ่อเทียนนำเสนอเนี่ยท่านจะ เอาอุปมาที่เป็นพื้นบ้านซึ่งญาติโยมบางคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกเพราะไม่ได้เห็น สถานการณ์และประสบการณ์เหล่านี้มาก่อน แต่พูดถึงเรื่องน้ำพริกเนี่ยก็ตำน้ำพริกกับโยมก็นึกไม่ออกเพราะโยมไปยุควิทยาศาสตร์มีแต่กด ไอ้นั่นปื๊ดเดียวนั่นนะ อ่านการอันเดียวกันก่อน ดังนั้นเรื่องเหล่านี้จึงอยากจะให้โยมทั้งหลายมั่นใจว่า เรื่องที่เรามาทำเป็นเรื่องวิเศษ และอามาก็ทำแต่เรื่องนี้มาตลอดถ้าทำแล้วมันมี มันไม่ทุกข์อ่ะ เราหาเงินหาทองหาข้าวหาของหาลูกหาเมียเพื่ออะไรเพื่อมาบำบัดทุกข์ แต่บำบัดได้หมดไหมมัน บำบัดแล้วมันสุขตลอดไปไหม เรามีทรัพย์สินหมื่นล้านแสนล้านทำให้เราสุขตลอดไปโดยไม่ทุกข์เลยทั้งกายทั้งใจมีไหม ถ้ามีพระพุทธเจ้าคงไม่ออกบทอ่ะใช่ไหม พระเจ้าเป็นผู้ฉลาดที่สุดท่านออกบทเพื่อสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นถ้าเราเอาละถ้าเรามีทั้งสองอย่าง <coughs> ทรัพย์สินสมบัติภายนอกด้วย แล้วก็อริยทรัพย์ภายในด้วยมันก็จะสบาย นะอริยทรัพย์เราก็มีโภคทรัพย์เราก็มี มันก็จะสบายแต่ถ้าหากว่าคนได้อริยทรัพย์ไม่มีโภคทรัพย์ก็อยู่ได้สบายเหมือนกัน <coughs> นะ แต่เรามีแต่โภคทรัพย์ไม่มีอริยทรัพย์นี่อยู่ยากไม่จะรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ก็รักษายากเราจะต้องมีอริยทรัพย์ด้วยคำว่าอริยทรัพย์ก็มีอย่างที่ว่าเนี่ยมีศรัทธามีปัญญามีศีล มีสมาธิมีหิริโอตตัปปะมีความอดทนพวกนี้เป็นอริยทรัพย์ เราก็ใช้บริหารไปนะ ดังนั้นในช่วงเช้าเนี่ยเน้น 3-4 ตัวเนี่ยโยมสกอตสรุปให้ฟังมีอะไรบ้าง ช่วงเช้าเนี่ย นะ
ผมรู้แล้วผม เริ่มเข้าใจของพ่อเทียนแล้วครับ
เข้าใจนะเข้าใจนะนี่คือชัดเจนที่สุดละไม่มีอะไรชัดกว่านี้ละถ้าทำไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะหมดปัญญาของมันหมดปัญญาที่จะพูดต่อแต่ที่ชัดเจนคืออย่างนี้ ในขั้นต่อไปนั้น
อาจารย์อย่างถ้าเกิดความง่วงนี้ถือว่าเป็น
เป็นยังไง
นาม โลกของนามป่ะคะนามโลก
เป็นได้ทั้งสองอย่าง <coughs> ความง่วงเป็นอาการร่วมระหว่างรูปกับนาม เป็นรูปโลกก็ได้เป็นนามโลกก็ได้ เพราะว่าลำพังแต่กายเองมันง่วงเป็นไหม ง่วงไม่เป็นนะที่มันง่วงเพราะมีใจเข้าไปร่วมด้วย ทำไมมันง่วงมันเพลินนะ ขณะอาจารย์ชยันท่านนั่งเฉยๆท่านยังเพลินเลยนะจะง่วงงึบงึบไปเป็นทีเป็นทีขณะตั้งใจอยู่นะเพราะฉะนั้นไอ้ความลืมความหลงนั้นมีพลังมากเลยขณะเรารู้เราทนมาอยู่มันยังเล่นงานเราเลย เพราะนั้นเองตัวนี้ถ้าเราไม่มีความขยันหมั่นเพียรในการแก้ไขจริงๆยาก แต่มันไม่เกินความพยายามของเรา ไม่เกินความพยายามของเรา เพราะฉะนั้นความง่วงเป็นอาการทั้งรูปโลกนามโลก บางทีเป็น สองโลกบางทีเป็นสามโลกบางทีกิเลสเข้าแทรกฉันไม่พอใจอ่ะง่วงเงี้ยฉันง่วงหงิด เป็นโลกที่สามแล้วใช่ไหมเป็นกิเลสโลกแล้วทีนี้เป็นนามโลก บางทีเวลาง่วงแล้วเราก็หงุดหงิดตัวเองคือบางทีง่วงแล้วชอบจะได้เสพต่อก็เป็นอีกโลกหนึ่งเป็นกามฉันทะไปเลย แต่ถ้าหากว่าง่วงแล้วไม่พอใจเป็นพยาปาทะไปอีกเห็นไหมนิวรณ์ก็มากับตัวง่วง เพราะฉะนั้นตัว นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยไหนๆก็ลงตรงนี้นะ นิวรณ์ทั้งห้าเป็นต้นเหตุของกิเลสสามกอง ราคะโทสะโมหะมาจากนิวรณ์ห้าตัวนี้ ราคะมาจากคำว่ากามฉันทะในนิวรณ์ใช่ไหม โทสะมาจากคำว่าพยาปาทะคือความหงุดหงิดงุนง่าน โมหะบวกไปเลยสามตัวเลยความง่วงฟุ้งซ่านสงสัยสามตัวนี้เป็นโมหะ ราคะโทสะโมหะก็มาจากตัวนี้ ราคะมาจากกามฉันทะ โทสะมาจากพยาปาทะโมหะมาจากความง่วงเหานอนความฟุ้งซ่านและสงสัย สามอย่างนี้เป็นโมหะ ใช่ไหมเพราะนั้นคนเรามีอะไรเป็นพื้นฐานที่ง่วงกันเยอะเพราะมีโมหะเป็นพื้นฐาน เพราะนั้นการที่จะไปแก้โมหะได้ก็คือต้องสร้างความตื่นตัวให้นั่งอย่างนี้มันไม่ตื่นต้องยืนยืนยังไม่ตื่นต้องเดินเดินยังไม่ตื่น ทำไงไปล้างหน้าล้างหน้าก็ยังไม่ตื่นเดินให้เร็วเดินให้เร็วยังไม่ตื่นไปพบอาจารย์ มันมีทางออกเยอะแยะแต่เราเนี่ยมันนึกไม่ออก <laughs> เราก็ถูกมันกล่อมใช่เสร็จมันทุกทีอ่ะมันเกิดขึ้นมานะ ดังนั้นต้องดิ้นให้หลุดอ่ะเรารู้ว่าแต่อย่างที่มาบอกแต่ต้นแล้วว่าความง่วงไม่ได้จู่ๆมันเกิดทีละนิดใช่ไหม เราสมมติว่า1 ถึง 10เนี่ยไอ้ที่มันจะไปล็อกคอเราจนแก้ไม่ไหวมันถึง10แล้วใช่ไหมแต่เราอย่าให้มันไต่ไปถึง10ดิแค่5 6 7แล้วก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วไหวตัวแล้ว อันนี้ล็อกคอแน่นแล้วถึงไปดิ้นมันดิ้นไม่หลุดแล้วใช่ไหมก็แล้วแต่มันจะแทงกันแล้วทีนี้หมุนไปหมุนมางองแงงงองแงงเอากันอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้ความตื่นตัวจึงเป็นเรื่องสำคัญ
มีคำถามความง่วงเกิดจากความอยู่บ่สบายแบบเป็นรูปโลก
ความง่วงมีสาเหตุหลายอย่าง หนึ่ง การพักผ่อนไม่เพียงพอ สองกินยาประจำโรคบางอย่างมันกดประสาทสามเมาอาหาร สี่บรรยากาศมันเอื้อ ห้าสุขภาพไม่ดี ปัจจัย 4-5 อย่างนี่นะมันเป็นสาเหตุเราก็ไปเช็คเอาแล้วกันที่เราง่วงจัดๆเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรบรรยากาศมันเอื้ออากาศ เย็นสบายบ้างหรือเราเมื่อคืนนี้นอนพักไม่เต็มที่วันหลับๆตื่นๆ ใช่ไหมสามหลังอาหารทานแล้วทานรีบไปหน่อยย่อยไม่ดี <laughs> มันเลยง่วง เนี่ยเราต้องตรวจสอบนี่คือเหตุง่วงมันมีเหตุของมันนะเขาเรียกถีนมิทะมีเหตุถ้าไม่มีเหตุมันไม่เกิดเราก็ไปแก้ที่เหตุมีสองอย่างหนึ่งเหตุต้นคือ5 4 5อย่างที่มาว่ามาสองเหตุเบื้องปลายเรามานั่งทำแล้วเราได้ตรวจสอบว่าอาการของง่วงเกิดขึ้นแบบไหนเริ่มต้นณวินาทีไหนขณะนั่งทำเนี่ย ไอการเข้าไปสำรวจตรวจสอบนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาใจใส่จริงๆถึงจะทันมัน นะเอาใครมีอะไรสงสัยถามอีกเพราะวันนี้ก็จะลุยหนักกว่าเมื่อวานอีกนะ <laughs> เจลลี่ very interesting so you need to come to see me after breakfast again <laughs> ตกลงไม่มีนะ ไม่มีก็จะสรุปอีกทีหนึ่งว่าเช้าวันนี้เราเริ่มเข้าสู่ในวิธีการของพ่อเทียนที่เป็น สภาวะชัดๆแล้วเอาไปตอกย้ำในช่วงที่เรานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรมอย่าให้ไปเล่นกับความคิดอย่าไปเล่นกับความง่วง เอามาดูสิ่งเหล่านี้ต้องดิ้นให้หลุด อะไรมันเกิดขึ้นต้องดิ้นตัวนั้นให้หลุด จะมีวิธีดิ้นแบบไหนจะเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยก็แล้วแต่เราหาเทคนิคเอาเองก็แล้วกัน บางคนก็ดิ้นไม่เรียบร้อยเดินพลาดไปหมดอย่างนี้ก็เทคนิคไม่ดีนะบางคนเอาเนียนๆเงียบๆเลย จัดการกันเงียบๆเลย ฆาตกรเลือดเย็นนะใช่ไหมเราก็ต้องเป็น พระพุทธเจ้าบอกว่าการฆ่าที่ไม่เป็นบาปคือการฆ่ากิเลส เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลกเวลาเราสวดใช่ไหมหัวฆาตโก เป็นฆ่าเป็นผู้ฆ่า เป็น killer นะ ฆ่าอุปสรรคและกิเลสของโลกคือของจิตนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นคนที่ จะ บรรลุผลสำเร็จต้องเป็นนักฆ่าหน่อยก็แล้วกัน ต้องเหี้ยมหน่อย เข้าใจไหมโยมปานีถ้าไปปานีกิเลสนี่ไม่ไหวเลยนะมันฆ่าเราวันไม่รู้กี่ครั้งเราลองฆ่ามันคืนมั่ง ความง่วงมาเลยจัดการเลยแทงเลย นะความเบื่อมาเลย ความขี้เกียจมาเลยจัดการมันก่อนเลยอันนี้มันจัดการเราใช่จนมาหลอกมาแหลกไปแล้วไม่ไหวตาตูบตาบวมไปแล้วเราก็ยอมให้มันทิ่มมันแทงมันข่มมันขี่อยู่งั้นนะทำไมไปสงสารมันทำไมความง่วงเนี่ย สงสารมันเหลือเกินเนี่ยรักษามันไว้ลึก เรานั่งไปสักพักเดี๋ยวมันมาแล้วมีอาการเราก็เริ่มไหวทันแล้วใช่ไหมอาการนี้ไม่ไว้ใจฉันเปลี่ยนก่อนละ ประการสำคัญเวลานั่งปฏิบัติอย่าไปหลับตาเพราะหลับตาแล้วมันมาเลย แต่ว่าไอ้การความสงบติดหลับตาเนี่ยท่านใช้คำว่าอภิสังขารมาร คำว่าอภิสังขารเมื่อก่อนเรามาไม่เข้าใจ เคยได้ยินคำนี้ไหมโยมปณี
ไม่เคยค่ะ
เอามารห้าตัวเนี่ย พญามารนะห้าตัวเนี่ย ลูกน้องมันมีห้าตัวเมื่อกี้ใช่ไหม คือนิวรณ์ห้านะลูกน้องมันนั่นน่ะเป็นเสือวันมาละเสือวันแต่พญาเดอะคิงเอามาละมีอีกห้าตัว หนึ่ง อันนี้รายละเอียดจะว่าวันต่อไปเดี๋ยวว่าแล้วมันค้าง <laughs> เอาไว้วันต่อไปแต่ยกประเด็นมาเนี่ยก็คืออภิสังขารมารคือเราทำสิ่งนั้นจนเป็นนิสัยนั่งหลับตาจนเป็นนิสัยมันเลยคล่อง มันเลยมาง่ายมันกลายมาเป็นมารเราคล่องอันไหนสิ่งนั้นเป็นมารกับเราเราคล่องในการหลับตาคล่องในการติดสงบพอเราไปนั่งสงบปั๊บมาเลยปั๊บเดี๋ยวสงบละนั่นเขาเรียกอภิสังขารมันอยู่เหนือสังขารธรรมดาคำว่าอภิอ่ะ มันคล่องตัว นะ ไอ้ความที่เราชำนาญอะไรที่ไม่ใช่ชำนาญเรื่องการดับทุกข์เนี่ยเป็นการชำนาญในทางของมารเราจะเอาชนะมันยาก นะอันนี้อภิสังขารยกมาตัวหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องอีกห้าค่อยว่ากันต่อไปตอนนี้มันจะหมดเวลาถ้ามีใครที่จะถามอะไรบ้างไหม เพราะในช่วงที่นั่งปฏิบัติด้วยกันเนี่ยมาไม่อยากให้ไปคุยไปถามอะไรกันเพราะมันเป็นช่วงที่เราโฟกัส ถ้าขณะนั้นนะใครว่าไม่ฟังมาถึงก็ยกมือไหว้เลยนะเพราะมันเป็นประโยชน์ของเราเราจะไปเสียประโยชน์กับคนอื่น นะ เพราะประโยชน์นี้สำคัญเป็นปรมัตถประโยชน์ ไม่ใช่ทิฏฐธรรมกประโยชน์ไม่ใช่สัมปรายนิยแต่ว่ามันเป็นปรมัตถประโยชน์อันสูงสุดที่เราพึงจะได้พึงจะเห็น แต่ถ้าหากว่าเราไปกวนกันเราไปเป็นพลาดประโยชน์ของกันและกัน ไปทำลายประโยชน์ของกันและกันโดยไม่รู้ตัวของเราก็เสียของคนอื่นก็เสีย เราก็ต้องพยายามเพราะเวลามันสั้น นะนั้นเวลาเราไปนั่งปฏิบัติด้วยกันหันหลังใส่กันอย่าไปหันหน้าใส่กัน หันหน้าใส่กันมองตากันปีๆมันอดที่จะคุยกันไม่ได้แล้วจะถามมันเป็นสัญชาตญาณนะ ถ้าไม่คุยกันก็รู้สึกว่า มันยังไงอยู่ใช่ไหม มองหน้ากันเฉยๆแต่หันหลังใส่กันไม่เห็นหน้ากันไม่ได้นึกอะไรออกมา คุณรู้ว่าไง
ท่านว่าอย่างสมมติว่าอย่างเจ็บปวดคันอะไรเงี้ยเป็นรูปโลกใช่ไหม หรือว่า
ถ้าเจ็บปวดทางกายโดยใจไม่ไปเกี่ยวข้องหรือใจไม่ไป สร้างความพอใจไม่พอใจกับมันเป็นรูปโลก แต่เมื่อใดเผลอไปพอใจไม่พอใจกับความเจ็บปวดนั้นเป็นนามโลก เข้าใจไหม เพราะนั้นสติต้องทันว่าอาการปวดคือสักแต่ว่าปวดเป็นอาการไม่ใช่เราให้รู้แค่นั้น โอ้มันทำไมปวดกูรำคาญเหลือเกินนะรูปโลกเกิดแล้ว เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีนะนานแล้วเนี่ย รูปโลกเกิดแล้วนามโลกเกิดแล้วเนื่องมาจากเราบำบัดรูปโลกไม่ดี ใช่ไหมอันนี้คือเป็นหลัก อ้าว ชัดเจนนะวันนี้ทำไม่มีปัญหาแน่นอนนะ โอเคก็ขออนุโมทนาสาธุและความตั้งใจที่เราจะศึกษา เรียนรู้ให้เข้าใจอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ต่อไปแล้วขอให้ความตั้งใจเป็น เหมือนประทีป เป็นแสงสว่างส่องทาง ไปสู่ความเป็นอิสระ ทางร่างกายและจิตใจอิสระจากกิเลสอิสระจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด